น้ำมันนวดได้ผลจริงไหมครับ น้ำมันนวดนะครับเป็นสิ่งเสริม แต่จุดหลักจริงๆแล้วคืออะไรครับ คือการออกกำลังกายให้ถูกต้องนั่นเอง น้ำมันนวดนะครับ ของอาจารย์โทนี่เนี่ยเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองโดยองค์กรอาหารและยา แต่สิ่งที่สำคัญคืออาจารย์โทนี่มี วิธีการบริหารซึ่งเป็นที่เดียวเลยในประเทศไทย แล้วอาจารย์มีลูกศิษย์กว่าแสนคนทั่วโลก อ่า อาจารย์บอกเลยนะครับว่าถ้าซื้อน้ำมันนวดอาจารย์ไป แล้วไม่บริหารอย่างถูกต้องไม่ได้ผล อาจารย์พูดเลย แต่น้ำมันนวดก็ถามอีก อ้าวแล้วจะซื้อไปทำไมครับ เปรียบเทียบเหมือนกับสมาชิกไปเล่นกล้าม ถูกไหมครับ อาจารย์ถามสมาชิกว่าอาจารย์สมาชิกจะกินอาหารเสริมทำไม ถ้าไปเล่นกล้ามอย่างถูกต้อง บางคนเนี่ยไปเล่นกล้ามถูกต้อง ก็กินข้าวปกติก็กล้ามใหญ่สวยงาม ถูกไหมครับ แต่ทำไมต้องกินอาหารเสริมกินเวย์โปรตีนที่ดีๆ ก็เพราะว่ามันช่วยให้การเสริมสร้างกล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น มันทำให้เพิ่มกล้ามได้ดีขึ้น เปรียบเทียบคล้ายๆกัน น้ำมันนวดอาจารย์โทนี่เป็นสิ่งของเสริมก็จริง แต่มันทำให้การออกกำลังกาย สนุก ถูกไหมครับ ได้ผลดีขึ้น เลือดไหลเวียนดีขึ้น แล้วอาจารย์มีวิธีการบริหาร ซึ่งจะทำให้สมาชิกคุยกับตัวเอง รู้จักตัวเอง ดังนั้นแล้วเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดอาจารย์ไป ในที่สุดแล้วการนวดหรือการออกกำลังกายไม่เพียงแค่ส่วนนั้นๆ แต่จะทำให้ร่างกายของเรา แม้กระทั่งจิตใจของเรานั้น สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพดีขึ้น เพราะเมื่อทำไปแล้วเราจะรู้จักตัวเองดีขึ้นนั่นเอง และเราจะรู้ข้อเด่น รู้ข้อด้อยในร่างกายเรา และปรับปรุงสิ่งสิ่งนั้นให้ดีตามที่มันควรจะเป็น เห็นไหมครับ เพียงแค่น้ำมันนวดขวดเดียว คุณผู้ชายแข็งแรงทั้งร่างกาย ลองมาดูครับ ครับ สวัสดีครับ